สวัสดีค่ะขอต้อน
พ่อเหมือนกันบายบายปาบายบายพลอย
ตอนนี้นะคะ โอ้
ส่งน้อง
พ่อโทร ตามกลับจำปาดงแล้ว ไปกัน เดี๋ยวเราไปส่ง น้องตองนะคะ กลับกัน ตอนนี้นะคะ ลุงหว่างก็เตรียมพร้อมกลับจำปาดง โอ้ไอ้ยังเนี่ยหมักหุ้งโอ้ย เอาไปกระดอกกระเดี่ย
ตอน
เอาไปตามมันบ่มีบ่
ตองว่าไงนะตองยังไม่อยากกลับบ่โอ้ย
ไอ้เพิร์ตอนเลิกตอนแรก
โอ้ย เดี๋ยวมาใหม่
ตอนแรกมันจะกลับ
สงกรานต์มาก็มาอีกมา
สงกรานต์
พ่อจะมาตอนไหนหรอ
สงกรานต์มาใหม่
มันได้รักดี
นี่นะคะ ของรักของหวงน้องตอง เอากลับไปเลี้ยงที่นู่น
ป่ามันซ่อนอยู่
โอ้ปลาสีส้ม
นู่น
อันนี้พอดีแล้วเนาะบูนี่เนาะ
แม่มันจะทับมัน
ไม่ทับนี่ไง นี่ไง
มันไม่ตาย
นี่สี่ตัวฮึมันก็ มาซ่อนอยู่ไงลูกมันก็เย็น
แต่มันไม่หนักใช่ไหมเนี่ยมัน
มีนี่ในปลามันอยู่ได้
มันบ่น
มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วไป
มันก็อยู่
เตรียม ของกลับ ปิดให้มันสนิทลูกมันยังมีอันนั้น
อะไรมันไม่หายใจ
ว่าได้เอามือละชี้ไงเกนะเนาะ กว่าจะถึง เอ้ย
ไฟหมด
นี่ ไปไหนแล้ว นี่ เดี๋ยวมันก็จะบ่นคำอีก
มันก็ห้าไปสุนอยู่หันละ
ใส่น้ำแข็งลงไป
<laughs>
นี่ตรงนี้ นี่นี่นี่มันบ่นอยู่นี่ เห็นไหม มันบ่น
ไปเก็บเสื้อผ้าไหมลูก ต้องเก็บเสื้อผ้าเลยลูก
ไม่ปิดรูปเจ้ามาสักรูปหนึ่ง อยู่ในบ้าน
ฮ้อนอยู่โอ้โห
เอาได้หมดนี่นะ
ไม่หอย
มีอะไรบ้างเสื้อผ้าเก็บหมดแล้วบ่
หมดแล้วค่ะ แล้วก็อาหารปลา
อาหารปลา โอ้มีอาหารปลาด้วย
มีค่ะ
เอ้ย
มันกินน้ำ
มันก็มันหายเจอลูกเอ้ยมันก็ป้องแวบป้องแวบป้องแวบมัน
มันคืออะไร
อาหารปลา
มันจะเป็นเม็ดๆเหรอ
อืมเล็ก
เอาจะให้มันกินยังไงปล่อยลงไป
ๆก็เทลงไปแล้วมันก็จะป๊อกป๊อกเอง
หายใจ
ตอนนี้มันแคบมันค่าอันนั้นเด้ มันค่าอันเปลือนะเอิ้นว่าเปลือ
แต่ถ้าป่อนก็มันได้เพราะมันจะมีที่สองช่องอยู่
บ่
มันก็
อ่ะลองป้อนมันดูมันละกินอยู่บ่ป้อนนิดๆอ่ะลงนิดๆ
อยากเอาก่อนเม็ดนี้ แต่กวนตรงนี้ให้มันขึ้นมากิน
เม็ด เม็ดหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวให้เราบอกกระเป๋าเครื่องของ
สองเม็ดก็ได้
เจ็บแล้ว
โอ้
อ้าเม็ดน้อย
พอ
หัวอาหารปลาเลย
เจ้าจีจ๋านี่
หัวอาหารปลาได้เอามาเลยข้างใน
เอาว่าละ
ข้างในไหน
เอาว่าแล้ว
<laughs> โอ้ย
2 เม็ด
ก็ขนาดว่าในสหัสมันร้อยไป
มองคนมีเห็นนะพลอย
โอ้
เดี๋ยวทำปลาก็ตัวน้อย
เออ
ก็ทางหวายแต่แรกเขาว่าแล้วมันเอามาเม็ดนึงมึงแล้วเม็ดนึงเนี่ย
เดี๋ยวจะพาเอาเสื้อมันหลายหลายเอาซ้ำห้องไว้พ่อยก็พ่อแล้ว
ประมาณนี้พอ
พ่อ เออพ่อเอาเสื้อก็พ่อแล้ว
ไงขึ้นมาลูกไงโบขึ้น ถ้าพวกมันขึ้นมากินอยู่บ่
กินแล้วตุ๊
ต้องเอาอันนี้ซื้อมันได้สูง
อืม
เอออีพอก็คิดคือป้าพี
เดี๋ยวมัน
เออมันก็เฮามาสนนั่นล่ะ
ทำมา
แล้วก็มือก็เห็นแม่นได้อันได้ถังสีใหญ่ก็เอาเสื้อถังอ่ะ
เออเอาเสื้อทางนี้ได้เฮือนอะไร
มึงเอาแล้วก็อันบูอันนี้ก็เวลามันขยายน่ะหลายแต่ตรงเอ้ยมันยังละอ้อลุเด้อ
<laughs> เต็ม เออโคนอะไร
มันยังละอ้อลุได้อบูอันนี้น่ะ
เต็มแล้วได้
เมื่อไหร่มันจะขึ้นมากินน่ะ
เอ้ย
เพราะขยายไปเต็กเลย
มันเพราะมันยังไม่หิวเหรอ
เออ
เอาก็ได้เอาไป
มันมีหิวละมา
ไม่ได้ไปทิมเสื้อสาเอาไง
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมากิน
มันยังเราอ้อลูก
แม่นอ้อลุแล้วคือผำนี่แล้วเนาะ
เนี่ยมันกินแล้ว
เออ
ไหนอ่ะ
อ้อลูกได้
มัน
ยายเสียเปือ
สายของเข้าบ่อันนี้นะก็ อากิจอันนี้ของ
เออ
อีพอ
นั่นแหละเอาไว้สร้างแล้วมันของเจ้ามันเฮาอยู่บ่
เอ้ยมันอยู่นี่
จักแล้วจะเฮาเงาจ้ะ
มันเก็บไว้เลย
ใช่ไงมันอยู่ใต้ๆอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้เย็นๆ
ไปกล้าไม่เท่า
เอากลับมาเท้าไป
มันก็ มันก็กลับแล้วเนาะพวกมัน
เออน้องตองไม่อยากกลับแล้ว เวลาสั้นๆเวลาสั้นจัง
แล้ว
เป็นสารลอยเพื่ออ่านหนังสือวัดวันเวลายาว เอดินวัดวันเวลาสั้น
เออ
ได้
ธรรมดาเด็กน้อย
มาหมอนนะ หมอนนะ
อีพ่อ
เฮาก็คือ
มันซึ้งอยู่บ่ของเจ้านี่
เวลา
ถึงบ่ ถึงบ่
เอาหมอนอันนี้นะ
อ่ะ ก็จัดให้แล้ว
เอา
เอาเลย
หนูเอาอันนี้
จัดให้แล้วโอเค
อย่าบอกใช่ไหม
โอ้นะ
หมูก็มานะอันนี้มันไม่รู้ว่าอยากขยับไปขยับมาเนี่ยติดนอน
เอ๊ะมันตายเขาลอง เอารางวัลให้
โอ้
รางวัลให้เอา
ก่อนกลับมีรางวัลให้ยายกองด้วย
รางวัลไหนล่ะ
เอ้า
คนละใบ เออได้คนละใบได้ไม่ได้เราได้
นึกว่าให้หนู
เออ ให้เรื่อยๆ ตองก็ให้ไปจนว่า
ตองนะให้ทุกวันอยู่แล้วป่ะแม่
มันที่ค้าง
ตัวเอาทุกวัน
โอ้บอก
ต้องขยันไหน
<laughs>
มา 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 ข้าวก่อน
โอ้บอก
เอาเถอะ
เบิ่งกัน เบิ่งน้ำที่หายไปตา
ค่อยมีเอา
เบิ่งน้ำมันหนีไป
มันเหม็น
โอ้โห
มือกระจับเอาแล้วหอมมา
นั่น
แต่วันนี้วันพฤหัสอะ
หอม
ทำไมอะ สระบอดี
เออ สระบอดี
น้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำศักดิ์สิทธิ์ใหญ่วะน่ะ
อ๋อ อยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
เออ
น้องตองบอกว่าสระผมไม่ได้ เออ น้องพลอยถามว่ายังไง ทำไมนะ น้องตองตอบ สระบอดี เออ
ไม่ขึ้นมากินเลย
อ่ะ โอเค เก็บของขึ้นรถเลย
ข้างหลังมันร้อน
ไป มีอะไรบ้าง ให้พลอยช่วยถือไหม มีอะไรบ้าง
มันกินน้ำ
มีแต่กระเป๋า
<laughs> ไปทอดกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วล่ะติ
เปลืออันนี้ผัดกล่องนมเปลือ กระป๋องเปลือ มีอันนั้นเปลือ
เห็นตัวเดียวอะ
ขนมเขา
อัน งานอันไหนใครหาอยู่ห้องก็วิ่งบ่
กลัวมันจะตายอ่ะ ไม่ตาย
ระวังเถาะนะ
แน่ใจแล้วก็กิน
ให้เห็นแม้น ให้เห็นมีแม้นมีเสื้อน้ำหลายนะ เปิดฝามือก็ได้ เสื้อน้ำหน่อยนะ เอาไว้อยู่ด้วยมองอัน มองตีน มองเจ้าเหยียบลงไปนะนะ
มองตีนจอกมาแล้ว
ก็ได้ มันมีกระเพิ่มก็ดอดอ เห็นนะก็เทน้ำเอาอีก เห็นมันยะเจาะก็เจาะก็เอาเสื้อถุง เอาเสื้อด้ามอันนี่ ด้ามอันด้ามสองนี่
ตัวนี้กันป่าไว้
เออ พอดีมันมีกระเพิ่มติ อ่ะ โจมเอาไปอ้น
ต้นแพขาวผมยาวจัง
เอา <laughs> ตั้งแต่ ม.3 เออ เพ่วะ เออ ไป โอ้โห อาหารมันก็ลอยอยู่
มันเริ่มใหญ่แล้วอ่ะ
จังแล้ว
ฮะ
ตัวนี้
อะไรมันใหญ่
มัน
บ่
มันกินอันลาก
อันนี้นะบอก
ค่อยจะจื้อไม่ได้อ่ะ
เพื่อนะ
เพิ่มก็ว่า
บ่ โอ้ มัน โอ้ย ว่าเขาเป็นอันนั้นแล้วเขาก็เนาะ เด็กน้อยก็เป็นผู้ใหญ่มันก็ต่างเดียวแล้วเขาก็ดูดีเขาก็สวยแหละ โอ้ อันลูกอันนั้น เออ
ถ้าลุงว่าได้ลูก
ได้ อ้าวเนี่ยพ่อยบอก ได้ลูกบอกว่าฉันเพิ่นมีรู้จัก ได้ลูกเอ้ยเล่า
อายุเขา
บ่
ยังขึ้นกัน
เออ เขาก็มาหาละล่ะ ลูกหลาน เขาก็มาหายาย
น้ำมันเย็น
เอาละยาย เขาก็ไปทำการทำงานแล้ว มาหายายล่ะ มาหาพ่อ เอาเบิดแล้วบ่ลูก
ก็ที่นอนเราล่ะ
นั่นที่นอน
โอ้ย ที่นอนไม่ต้องเอา
บ้านมาพี่ยังนอนบ่แม่
มันมาก็นอนหดไปหดมา
เออ แล้วว่าที่นอนอยู่หุ่นได้อยู่เซอะ
ตายบ่เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นห้อง
โอเค ไป เดินทางปลอดภัย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ บายบาย ว่าซั่น <laughs> เออ เดี๋ยวรอส่งลุงหว่างก่อน แล้วเราก็ขี่รถสกูตเตอร์เรากลับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตองก็มา
เดี๋ยวตองก็มา
ปิดเทอมแล้ว วันศุกร์เกรดหนูจะเอา
บ่
จริงๆ อะ เกรดจะออกห้องอื่นนะคะ ออกวันพุธ แต่ว่าของคุณครูอะ คุณครูยุ่ง เพราะว่าคุณครูเขาให้ทำงานปัจฉิมอะ คุณครูก็เลยไม่ว่างทำเกรดให้ ก็เลยได้รับวันศุกร์ ปริ้นอะไรคุณครูทำหมดแล้ว เหลือแค่ให้ ผอ. กับคุณครูเขาเซ็นอีก
อ่ะ ไป เราก็กลับกัน
โอ้
<laughs> สิงแต่ลุงหว่าง ไปกัน
ลุงหว่างกับลุงวีคือเดียวเลย แต่ว่า
เนาะ แต่ของลุงหว่างมันเป็นสี่ประตู ของลุงวีมันได้อันนั้น ฮ้อนแต่ขนาดมันไม่ได้แดดก็เราได้นี่ อ้วนไป โอ้ย เมื่อยแข้งเมื่อยขาเด้ แม่ยอดลงกดมาลด เมื่อยแข้งเมื่อยขาเลย
ไปแล้วก็กลับบ้าน จะซื้อคาราบอกคาราบาว จะซื้อคาราบอกคาราบาว